ผมขาดร่วง
ขอ เก่งครับ ชี้เก่งจังเลยครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
เพราะเซลล์สมองของเด็กควรได้รับการพัฒนาครบทุกองศาการเรียน
อร่อยไหมครับ
กับการได้รับ ดี เอช เอ และสารอาหารสำคัญอื่นๆให้ครบถ้วน มีดจอห์นสันจึงส่งเสริม
เอาอีกไหม ชี้กินอีกไหม ขอก่อน ขอ ทำไงครับ ทำไงครับ ทำไงลูก ชี้ทำไง เก่งครับ โห เก่งจังเลยครับ อันชี้เก่งจังเลยครับ อันชี้เก่งจังเลย
สเปรย์แอคหอมพร้อมทุกโอกาส